สวัสดีทุกคนวันนี้ก็เจอกันอีกแล้ววันนี้ก็อยู่กับส่องอกินไวกินเมื่อก่อนเนาะวันนี้เขาก็จะมาสอนเสียค่าไฟเนาะเสียค่าไฟรัฐวิศวหกิจไฟฟ้าลาวเนาะเขาก็เสียค่าไฟเนาะคลิปนี้มีคําตอบนะใครอยากฟังกูนะใครฟังกก็เลื่อนผ่านไป,ไปได้เลยเนาะวันนี้เขาก็จะมาเสียค่าไฟผ่านแอป p c l o n เนาะคือแอปตัวน,นี้เลยคอนอื่นเขาก็เข้าแอป p c l นั o นเอ๋อจากนั้นเขาก็ใส่รหัสเขาเนาะรหัสเขานี้่ให้เพฟันรู้เนาะฟังกู้ได้เลย กดล็อกอินเข้าไปเนาะมาเบิงเงินเนมันชีฮอลวันนี้เนี่ยมันบัญชีกับแปซีล้านเนาะจากนั้นเขาก็เลือกเพราะว่าจ่ายเข้าไปเนาะจ่ายไปมาเ,เบิงนะเลขบินเนาะเลขบินเอก็คืออันตัวนี้เนาะทุกคนเนาะคือผู้ใดที่อันยังบ่เคยเสีอย่างกเพือเ่อนเนาะมันจะบุกขึ้นหน้าตาตัวนี้มาเนาะหน้าตาตัวนี้มานี่นะอันนี้เขาก็ป้อนข้อมูลใส่เนาะก็พิมพ์เลขบินใส่เนาะคือตัวอ,อยานะ่างเนาะ เลขบิทมั่ค่อยก็มีเลขเลขผู้ใช้ไฟเนาะมันก็มีศูนซูนศูนสี่ตัวแล้วก็เจ็ดเก้าแปดสองเนะาะฟาร์กิมไซเนาะจากนั้นฟาร์กกดต่อไปเลยจากนั้นมันจะขึ้นมาเนาะนี่ที่เ,าเ,าเโโร,เา,า, 17, ร,เรขาข้างใจเนาะค่าไฟของเราโอ้โหหนักง่วงเนาะสามแสนสามสิบเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดกิมเนาะคือว่าหนักได้นี่แล้วก็กดจ่ายเนาะ ก็กปนอยังเนาะเขาใช้เนาะเาใช้เงินเราก็ต้องจ่ายเงินเนะเดือนข้างไปเดือนเวีย,เวย,เวยนเนาะแต่กันเขากดจ่ายเนาะเรียบร้อยหลังจากขเขาจ่ายไปแล้วเนาะวันนี้กระบุยแผ่มาตัดไปเขาได้เนาะเอาก่อน จากการกับผู้ใดญ่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามได้นะทุกคนเนาะเข้าไปกดติดตามเลยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube SY Gamer เได้นะทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำใจให้การเอดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะใดรมาคลิปใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะเออตอนเอดคลิปนี้แน่เนาะหรือว่าอย่างใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อทุกคนเด้อเจอกันอีกทีต่อไปเนาะทุกคนเนาะวันจัมาสอนเกี่ยวกับอีหยงงังอีึเนาะแต่คุณีแต่ลแล้วทุกคนบ๊ายบาย